แฟนคลับ Official
ไอ้ทีถึงยังเนี่ย
ใช่แล้วพี่เนี่
ง่วงแล้วเนี่ย
ขับช้าๆมันเลยโปเกมอน
ยข้างหน้าเนี่ย
ดึกแล้วเนี่ยแทนบอกว่าดึกไปเดี๋ยวจะนอนก่อน
เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วอย่าเซาซีนะ
เลยแล้ว อยู่นี่ไม่ใช่
เฮ้ย เลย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 
เอ้า
เลยแล้วนั่นน่ะ
เลย
โอ้ย
โอ
เห็นบ้านไหมน่ะเออทางขวา
้ยตายตายตายนั่นน่ะ เออ เอา
นี่ไง
เออเอาเข้าไป
ขึ้นอีกไหมพี่
เฮ้ย
เอ้ยอย่า
เฮ้ย
แฟนไอ้แทนมันดุ
เอาพี่รู้ได้ไงอะ
ก็รู้
เดี๋ยวเขากัดเดี๋ยวเขากัด
ก็ตอนนั้นจำไม่ได้เหรอโคตรขี้วีเลย แต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วละมั้ง เห็นคบกันนาน
เรื่องปกติของผู้หญิงนะพี่
แต่ไม่รู้แฟนจะอยู่ด้วยหรือเปล่านะ
แป๊บหนึ่ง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 จับโปเกมอนก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะ เฮ้ยเลิกเล่นเกมก่อนอัดคลิปก่อนสัตว์ <laughs>
อ่า เออโทษโทษ
เอาไง หาแทนนะโอเคนะถ้าเกิดแฟนเขาด่าก็หนีกลับแต่แฟนเขาอาจจะใจดีแล้วก็ได้
มันนานมาแล้วตอนนั้นน่ะ
เออ
เออ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาไม่ใจดีเดี๋ยวเราค่อยให้เงินเขา20
เนาะ
เออแล้วก็อะไรเนี่ย
แทนอยู่ไหม
ไม่มีกิ่งด้วยเออ
อาอยู่ครับ
เอาเข้าเลยเหรอ
เฮ้ยพี่แทนอยู่พี่แทนอยู่
เออไม่ต้องละเอา เฮ้ย
ไม่ใช่ผม
ปี
ไม่ใช่ผม
อ่ะ
กลัวแทนนี่แหละ
เออ
เออเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมไม่ได้เจอนานคิดถึง
อาได้เข้ามาเลยครับ
เฮ้ยอยู่กับใครเนี่ย
ขอสักกี
อยู่กับใครอยู่กับใคร
อาอยู่กับแฟนครับ
อยู่กับแฟนโอ้
อ้าวไม่เจอกันนานนะคะพวกพี่
โอ้
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าเบลฮะ
อ๋อสวัสดีครับโสดปะครับ
จำไม่ได้เหรอ ฮะ
อะไรนะครับ
โสดปะครับ
อาโสดครับ
ฮะ
อ๋อ
ชิบหายแล้ว
อ๋อชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
แอน
พูดเล่นพูดเล่น
<laughs> คือเพิ่งมาอยากหาอะไรกินอ่ะใช่อยากหาอะไรกิน
อ่า
อืม
เออใช่
ได้ฮะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้ก็ได้ฮะ
อ๋อครับ
แทนอยู่คุยกับพวกพี่ๆไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวเราไปทำข้าวให้
ได้
เฮ้ย
ใจดีขึ้นนะพี่เชื่อผมยังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเขาใจดีขึ้นอ่ะแทน
เออ เออบางทีไม่ต้องนั่ง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาพาไปบวชชีป่ะน่ะ เอา
ยังพี่
น่าจะใช่ทำไมมันเงียบจังอะบ้านแทนไม่มีเปิดเพลงเลย
เฮ้ยเอางี้งั้นเดี๋ยวคืนนี้พี่นอนบ้านเองได้ไหมมีห้องว่างใช่ไหม
มีอยู่ครับ
เฮ้ยงั้นพี่ขึ้นไปดูได้ไหม
ได้พี่แต่ว่าผมว่าพี่อย่าขึ้นไปชั้นบนสุดนะ
เออ
ได้ จัดไปจัดไป
ฉันโพสต์สดมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราค่อยแอบขึ้นไปดูไง
ยิ่งห้ามมันยิ่งยุเว้ยไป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 
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปดูห้องก่อนนะแทนไปกันนะ
อาได้ครับ
หรือจะมานำด้วยอ่ะ
เฮ้ยต้อง
ห้องนี้เราจะนอนห้องนี้ ใช่เพราะว่าแทนนอนกับแฟนน่าจะห้องนู้นส่วนชั้น3ยิ่งห้ามก็ยิ่งยุอะเนาะ
โอ้โห ไป
แม่งเอ้ย
ขึ้นไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย มีอะไรเนาะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
ทำอะไรของพวกนายลงมาเดี๋ยวนี้นะจับฆ่าทิ้งแม่งให้หมดเลย
อะ ยกมือขึ้นแล้วยกมือขึ้นแล้วไม่รู้ยกมือขึ้นแล้ว
เออขอโทษละเราเล่นเราเล่น
โอ้โฮ รอเสียกูกลัวเลย
นี่เชื่อจริงเหรอคะเนี่ย
เออ
เออก็กลัวสิครับเออรอ
ทำความสะอาด
โอ
เสียกลัว
บ้านบ้างนะครับ
้ โอ้
เถาวัลย์เต็มเลย
ก็นะไม่เจอกันนานหยอกเล่นสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ เออครับ
<chuckles>
เออครับ
หยอกซะกูตกใจเลย
แล้วทำไมต้องห้ามขึ้นไปข้างบนเหรอครับ
อ่ามันเป็นห้องของอันเนี้ยค่ะมันแบบเป็นห้องของบรรพบุรุษน่ะ
อา อ๋อเออ
อ๋อ
<chuckles> อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะพี่
<chuckles>
เนี่ยเห็นไหมเขาห้าม
<chuckles>
เออ
แล้วเขาห้าม
เอ้ยโวยวาย
โอ๊ย
แล้ว
อะไรกันนะเอ้ยเสียงดังอ่ะ
อุ๊ยอะไรอะ
เฮ้ยใครอ่ะอุ้ย
เอ้ย
อ่าขอโทษค่ะ
โอ้โห พูดอะไรเนี่ยโหตะโกนกันเสียงดังอยู่กันแค่เนี้ยโอ้
อ้อ
อ่า
มันรบกวนคนอื่นนะรู้เปล่า
ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำเสียงเงียบๆให้ค่ะ
เออเบาๆด้วยไปแล้วลมไม่ดี
เซ้าซี้ไหนโง่
เฮ้ยเงียบไป
อุ๊ย ทำไมน้องปากเก่งจังอะ
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้กระโปง
เออ แล้วเขาเป็นใคร
ผมว่าพวกพี่ปากจัดกว่าหนูอีกนะ
อ๋อเปล่า
อ๋อ
โอ้โห
ก็
ปกป้องเกียรติตัวเองครับ
แล้วเขาเป็นใครอะ
ค่ะ
ฮะ
อ่าเนี่ยค่ะเพื่อนข้างบ้านนี่เองน้องข้างบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง
โอ้ทำไมปากดีจังอะ
เอออ่ะ
อ่าปกปกติของน้องแกค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อางั้นเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวขอตัวใช่แล้วเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่ง
อา ทานข้าวดีกว่าครับ
เออแล้วสงสัยสองคนนี้มีแฟนมีลูกกันแล้วเหรอมีของเล่นเด็กเต็ม
นี้ค่อยไป ฮะ
ซื้อมาเล่นเองครับ
<laughs>
<laughs> เออกูเพิ่งรู้ว่าแทนมีอย่างงี้ด้วย
เหี้ยมุมนี้กูชอบอ่ะชอบชอบ
เออ
งั้นเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวแยกย้ายขึ้นนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวกันเนาะใช่ๆๆ
ใช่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 
ครับผม
อืมงั้นเดี๋ยวขอโอ้โฮ แปลกๆอะ
ฟังไม่ได้
อือหือ
อ๋อเ
โยนโยนโยนมาก็ได้
โยนโยนโยนมาก็ได้ครับเดี๋ยว
ดี๋ยวไปวางก็ได้เดี๋ยวผมไปหยิบเองก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเรื่องล้างจานเดี๋ยวผมล้างเองให้ครับ
อ่าได้ค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะคะตรงเคาน์เตอร์
ครับ ครับขอบคุณครับ ไอ้ทีเดี๋ยวพี่สงสัยจริงๆนะเว้ย
สงสัยอะไรอะพี่เออชึบ
ก็ข้างบนน่ะพี่ว่ามันไม่ใช่อะแล้วสีหน้าดูไม่โกหกดูไม่ตลกด้วยนะ ไอ้แฟนไอ้แทนอะชื่ออะไรเบลอะตาแบบแข็งมากเลยอะ
อะชึบ เออพี่ต้องคิดบวกหน่อยสิแต่เขาก็บอกอยู่ว่าเขาแกล้งเรานะ
ไม่รู้เฮ้ยคุณสกายไปไหนมา
อะชึบ
ไอ อาบน้ำมา
มานี่มานี่มานี่ผมคิดเลยออกแล้วผมว่า
อะชึบ
อะไรอะอะไรอะชื่อไปชื่ออะไร
เรา พวกเขาน่าจะนอนกันแล้วอะเราแอบไปดูไหมว่ามันคืออะไรอะ
ไออะไรอะ
เฮ้ยเลิกเล่นบาสก่อน
โอ้
วาง
ไอไอ
ย
ไป
ไอของเล่นของแทนอะนะ
ไม่ใช่
เออไปดูของเลยอ่ะ
ไอ้ชั้นบนน่ะที่เรากำลังจะเปิดไปดูแล้วอะแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไปดูกันไหม
อืมอืม ไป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 
แต่พี่ดีมแต่เขาก็บอกอยู่นะว่ามัน
นำเลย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 
เบาๆเบาๆแทนกับ
คือ แต่
เบลนอนอยู่
ไม่พี่ฟังผมสิเขาก็บอกอยู่นะว่ามันคือแบบบรรพบุรุษเขาอะ
อะไร แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเห็นที่เบลพูดไหมกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลยนั่นนะ
เขาแกล้งไง
แกล้งบ้าอะไรตาแข็งอย่างกับซอมบี้
เออเขาก็แกล้งเล่นเปล่า
โอ้ย
เฮ้ย
เขามาจากซีรีส์ครั้งที่แล้วหรือเปล่า
เบาๆ
อะไร
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร อะไรอะพี่ เฮ้ย เฮ้ย
มันบ้าไปแล้วอ่ะ
อะไร อุ๊ย
พี่ดีม
มันดูดิเอา
เขาเก็บ
กระดูก
สัก
เขาเก็บไว้จัดฮาโลวีนหรือเปล่า
ไม่
เนี่ยมีแหวนแต่งงานด้วยเนี่ย
มี แทนมันมีแฟนแบบนี้ได้ไงวะ
มันคือทัสซี่เขาหรือเปล่าพี่
เทส
เออคลาสสิก
เทสอ๋อ
ห้องอื่นอ่ะ
เฮ้ยไอเนี่ยศพเป็นๆเลยไปดูดิ
ห้องเนี้ย
ห้องนี้มันเป็นแค่ห้องขังเหมือนขังใครสักคนอะ
โอ้ยพี่
เหม็นศพ
อะไรวะเนี่ย
มันมีที่แขวนคอด้วยอ่ะ
ไม่ไหว
เฮ้ยกูไม่อยู่อ่ะ
ที ทีลองใช้หน่อยไอ้ที่แขวนคอ
ไม่คุณสกายยังไม่อยากตาย
เอาไงคุณสกายเอาไงเรากลับไปที่ห้องก่อนแล้ว
เอาไง
จับคน
เราค่อยคิดว่าเราเอาไง
ผมไม่ไหวแล้วอะ
ไปเร็วคุณสกายเร็วๆปิดสิเอา
เออปิดประตูเอา ปิดดิ
ไปเร็วๆลง จะบ้าตายกูจะบ้าตาย
โอ้ยรู้สึกสบายหูจังเลยไม่มีพวกไอ้แก่มันโวยวายละ <sighs> พรุ่งนี้ทำอะไรดีนะ อืม อยากเล่นน้ำอ่ะมันโดดน้ำเล่นดีไหมนะ
น้องน้องอยู่ไหมเอ่ย
เนี่ย ใครเรียกอ่ะ
น้องจ๋าหนูอยู่ไหม
อ่ะ ว่าไงพี่มีอะไรมีปัญหาอะไรอีกเปล่า
คือไม่พี่ไม่ได้มามีปัญหาอะไรคือพี่จะมาขอโทษเรื่องที่พี่เสียงดังแล้วก็เรื่องที่รุ่นพี่พี่เขาอันนี้ด้วยน่ะ
อ๋ออืมโอเคพี่รู้สึกผิดก็ดีละอืม
อ่าคือพี่เขา
คราวหลังก็อย่าโวยวายอีกนะพี่
อ่ะอืมแต่คือพี่รู้แค่ว่าขอโทษอย่างเดียวมันดูไอ้นั้นไปหน่อยพี่เลยกะจะเลี้ยงเบียร์หรือไม่ก็เลี้ยงน้ำเราสักแก้วน่ะ
อ๋อได้พี่ได้ไปไปไปที่ไหนอ่ะ
อ่าเนี่ยค่ะแถวด้านหน้าเนี้ยมันมีร้านสะดวกซื้ออยู่
อ๋อเออไปดิพี่ไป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 ไม่มีตังค์พอดีเลย
อ่า <laughs>
เอาไงดีวะทีแม่ง
เฮ้ยผมก็ไม่รู้อะพี่ผมก็กลัวอะ
โอ้ยแล้วมันเรื่องจริงเหรอวะเอ้าแล้วคุณสกายอะ
เออ นี่ไง
ออกมานี่แล้วมาแอบอะไรในนี่ออกมา
ไม่มีใคร ไม่เอาจะเออออกไม่ได้อะ
เร็วๆเอา
โอเคขอบคุณมาก
อุ้ยข้างหลังเป็นห้องอะไรอะ
เข้าไปดูดิพี่
ห้องอะไรอะ
เฮ้ยนึกว่าเป็นห้องเก็บศพอีก
โอ้ยจะบ้าเหรอเอา
โอ้
วาง
ย
เอา
เอาแล้วผมอะ
เออ
เอาออกมาเร็ว
โอ้ย
ออกมา
ๆแล้ว
เข้าไปทำไมอ่ะเออ
เราจะเอายังไงอะสรุป
นั่นดิ
พี่พี่
อุ้ยอุ้ยอะไรใครหน้าประตู
เฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้เหมือนในซีรีส์เลยอย่าเปิด
ไม่เอาไม่เอา
ซอมบี้
ไม่ใช่
ประตู
เอาไม่ใช่
พี่รู้สึกก่อนไม่ไหว
กันประตู
เอาเร็วๆเข้ามา
แล้ว โอ้
ผี
เกิดอะไรขึ้นก็เดินมานี่สิ
โอ้
โอ้ตาย หลบเอาเกิด
เป็นอะไรมานะ
เฮ้ย
อะไรขึ้น
เอาน้ำแดงมาราดหัวทำไม
เอานี่มันไอ้น้องปากดีคนนั้นนี่
เออเล่นกระทืบไปตายไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดูสภาพน้องเขาก่อนดิ
ไปเป็นยาตายแล้วนะ
เอาน้องมานั่งนี่ก่อนนั่งจอ
เฮ้ย ประจำเดือนมาเหรอ
เกิ
ประจำเดือนว่าอะไรขึ้นที่หัว
ดอะไรขึ้นเล่าให้พี่ฟังหน่อย
คือพี่ ไอพี่ผู้หญิงคนนั้นอะ
คนไหนอะ
ไอ
ไหนอ่ะ
คนนั้นอะ
คนไหน
ที่อยู่บ้านหลังเนี้ยพี่
บ้านหลังนี้ อย่าบอกนะว่า
เบลเหรอ
เอายาแก้ไอไหม
เอาเฮลบอยลาดหัวเหรอ
โหใจร้ายมาก
ไม่ใช่พี่ คือ อยู่ๆอ่ะเขาก็ล่อหนูมาเว้ยพี่เขาบอกเขาจะเลี้ยงน้ำหนูเว้ย
พูดอะไรไม่รู้
เลี้ยนล้าเลี้ยนล้าคืออะไร
พูดอะไร
เขาบอ
เลี้ยงล้า
อะเขา
กว่าเขาจะเลี้ยงน้ำเว้ย
อ่ะจะเลี้ยงน้ำอ่ะ
เว้ยไปขอโทษที่เสียงดังแล้ว
โอ้ย
แล้ว
จะรู้เรื่องไหมวะเนี่ย
เอาอยู่ๆอ่ะเขาก็บอกเอามีดมาจะไล่แทงหนูเลยเว้ยพี่
เอามีดมาไล่แทง อย่าบอกนะเรื่องจริงอ่ะที่เราขึ้นไปดูข้างบนอ่ะแสดงว่า
เรา
ชิบหายแล้ว
ตั้งใจจะฆ่าน้องเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ตอนเนี้ย เจ็บมากเลย
เฮ้ยแป๊บนึงเอางี้ว่ะทุกคน เฮ้ยคุณสกายมานี่ก่อน
ฮะ เอาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็กลัวอย่างเดียวเลย
ผมว่า เราต้องหนีแล้วว่ะ
หนีไปไหน
แต่พี่แล้ว
พวกเราหนีกันเถอะ เร็ว
แทนนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกมึงไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยลงมา
พวกมึงไม่ให้หมดเลย
ลงมาลงมา
มึงอยู่ไหน
ลงมา ลงมาเร็วๆแอบเฮ้ยข้างล่าง
มึงอยู่ไหน
เร็วเร็ว เอาไปไหนกันหมด เอาน้องเร็ว เอา
พี่หนูวิ่งตามพี่ไม่ไหวนะ
แล้วไอ้
เฮ้ยคุณสกายอะ
คุณสกายอะ
คุณสกาย
ชิบหายแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
มานี่
สองคนนั้นอ่ะอยู่นี่
เอาอยู่ไหน
ข้างล่างนี่
อ๋อ โหเนี่ยแทน แทนนั่งด้วยแทนไม่นั่งด้วย
แทนคือ น้องไอ้น้องปากดีมานี่
เออ
นี่คือ
เด็กเชี่ย
แฟนของแทนอะ ทำน้องคนนี้ จะฆ่าน้องคนนี้
ใช่มันเอาเฮโลบอยทุบหัว
เอาแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอะ
พี่ไม่รู้แต่อย่าเพิ่งไปเข้าหาเลยชั้นบนพี่ไปดูมาแล้วแทนที่แทนห้ามพี่อ่ะ มันมีแต่ศพเลยแทน
โอ้โห
ว
ผมก็เพิ่งรู้
แทน เอ้า
เอ้า
แล้วทำไมแทนมีแฟนแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย เอาไง
ไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้กับวันนี้เลยแหละ
เอาไงดีวะ เอาไงอะ
อืม
พี่
พาแทนหนีไหม
คิดเหมือนผมเลย
แทนหนีไปกับพี่เถอะนะ แทนจะได้
อ่าได้ครับ
เอาโอเคยอมทิ้งแฟนไปเร็วๆ
ไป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 
ยอมง่ายด้วย
ไปว้าเฮ้ย
เฮ้ย
พวกมึงจะไปไหน
อะไร
ไม่กู
แทนก็ทรยศเราอย่างนั้นเหรอ
ไป ไปนะไป
เออแทนวิ่งก่อนใครเลยนะแทน
วันนี้คือวันของพวกมึง
กูแอบบ้านหมาแอบไม่ได้
ไอ้หมด
ไปข้างหน้าเร็ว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 เอาไอ้น้องปากดีอะไอ้ที อยู่ไหน
ทีโดนไล่
ไปไหน
เอาอยู่ข้างบนเหรอ
ดีมวันนี้
บนดีโอเคเดี๋ยวกระโดดขึ้นไป
ทีไอทีมันโดนไล่อยู่ในบ้าน
เอาสวยแล้วมึงเอ้ยอ่ะ
ทำไงอะเอ้า
เฮ้ย
อุ้ย
พวกมึง
ทีหายไปแล้วอะ
เฮ้ย กูอยู่นี่ กูมึงอย่ากระโดดขึ้นไป
แท นอุ้ย
มึงอย่าทำกูอย่าไล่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 
ไป ที่จอดรถ แล้วไอ้น้องปากดีมานี่เร็ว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  ไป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  เร็ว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  ไปที่ลานจอดรถเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปไหน พวกมึงต้องตายให้หมดพวกมึงทรยศกู
ไอ
โอ้ยยังไม่ได้ทรยศเลยแล้วแฟนมึงทรยศคนเดียว เร็ว
เออ
ขึ้นรถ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 
เร็ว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 ไอ้ปากดีตายห่าซะมึงไอ้สัตว์เร็ว
ไอ้ปากดีเร็ว
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บ แต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมา แค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนระทม